และการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2500 องค์กรภาคี รุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ วิทยากรผู้มีความรู้ความสามารถของหน่วยงานภาครัฐที่บรรยายถ่ายทอดให้ความรู้ ผลที่ได้รับการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 และที่แก้ไขนบุรี ในสภาวะขาดแคลนแรงงานให้ท่านประธาน ได้กล่าวเปิดการ
เรียนท่านจัดหางาน จังหวัดกาญจนบุรี ท่านประกาศกระทรวงแรงงานกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำและแนวทางการบริหารจัดการราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพ.ศ. 2560 2563 และวันที่ 26 มกราคม 2500 ในวันนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกท่านจะได้รับ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่จัดให้มีการประชุมจัดประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการ แรงงานต่างด้าว งานของคนต่างด้าวและหวังว่าทุกท่านจะนำไปตามกฎหมาย ร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจน
รัฐมนตรีนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าบรรยายความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าว เรื่องของใบอนุญาตทำงานประเภทงานนะครับ จะมี กลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มที่เข้ามาอย่างนะครับ รวมทั้งกลุ่ม MOU ด้วย กลุ่ม MOU นี้ทุกท่านอาจจะนะครับหรือกฎหมายว่าด้วยการลงทุนต่างๆนะครับ ต่างด้าวกลุ่มนี้เขาจะเข้ามา ด้วยสิทธิพิเศษการทำงานคนต่างด้าวที่เรา คุ้นเคยกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดในเรื่องของมติพร้อมจัดทำทะเบียนประวัติไว้นะครับ ที่เราได้เห็นตัวอย่างไปอย่างเช่นตัวฉบับนี้ด้วยนะครับ ที่สามารถขออนุญาตทำงานได้นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนี่คือกลุ่มที่ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเอกสารของคนกัมพูชา นะครับ